นี่ยายก็มาอยู่กับเขานี่หลายสิบปีแล้วเนาะ
ครับตอนนี้อยู่อันนี้หมู่บ้านอะไรนะตอนนี้อันนี้ที่เนี่ยอารัญยิกเนาะ
อารัญยิก อารัญยิก
ครับ ยายอายุได้ยายเผือนเนาะ
ยายเผือน
อายุ95แล้วเนาะตอนนี้
อายุ 95 นามสกุลจันแดง
อ๋อ จันแดงเนาะ อยู่อรัญยิกนะครับตอนนี้นะครับแล้วคุณยายช่วงหลังๆมานี่มีปัญหาสุขภาพคือเป็นอะไรนะครับลองเล่าให้ฟังหนะครับ
ก็ นอนประเดิมเป็นทีเดียวเลยนะมันให้เวียนหัวเวียนหัวที่ดีก็นอนอีกทีจะเปิดนอนก็2 ปีเลยอยู่เนี่ย
อ๋อเวียนหัวแล้วก็นอนอยู่2ปีลุกเดินลุกอะไรไม่ได้ใช่ไหม
นอนอยู่ 2 ปี ลุกไม่ได้เลยปวดนี่ขอโทษนะอย่าตีแล้วให้ดูอีกแล้ว
ครับครับครับนะครับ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 
อย่าตีให้ดูอีกแล้วนะ
ครับครับเป็นยังไงนะครับ
มันปวดขาเนี่ยปวด
โอ้ปวด
ลูกก็กลัวจะเดินไม่ได้เอายาเอาน้ำมันอะไรมาทานี่
อื ครับครับ
พองหมดนี่กลัวเดินไม่ได้นี่
โอ้ครับ ครับครับแล้วไปหาหมอไหม
ไปหาหมอช่วงนั้นไม่ไป
ช่วงนั้นน่ะ ไม่ไปนะครับ
ก็ว่ามันไม่เป็นอะไรมากมั้งมันจะเดินไม่ได้เฉยๆ
อืม ครับ อ๋อ
ที่นี่มันปวดอุ้ยปวดเนี่ยปวดจริงๆปวดตัว
ครับ
เนี่ยเขาบอกเดินไม่ได้มั้งว่างั้นลูกหลานตะไคร่เขาก็มาก็หา
ครับ อืม
ยามาให้
หายายากินยานวด
ยาทา
ยาทาเนาะ
อูทา
ครับทาแล้วเป็นยังไง
เนี่ยพองหมดเลยเนี่ย
โอ้จะพองใช่ไหมโอ้มันไม่ซึมเข้าแล้วเนาะ
ลาย จะไปไม่ไหวแล้ววันนี้พวกนี้แล้วบอกว่า
ครับ แล้วก็ตกลงว่านอนไปเดินไปไหนมาไหนไม่ได้นี่2 ปีแล้ว
2 ปีเต็มเลย
แต่ลุกนั่งได้ใช่ไหมฮะ
นั่งได้แต่
กินข้าวได้
กินได้ไปขี้ไปเยี่ยวนี่ไปได้
ไป ได้
คานไปก็ไปลุก
คานไป ฮะ
ล้มในช่วง
โอ้คานไปเป็นล้มในส้วมอีก
ก็ช่วงมันก็อยู่ตรงนี้เนี่ยไม่ใช่ว่าอยู่นอกอะไรอยู่ข้างล่างอะไรแล้วไม่อยู่ข้างล่างแล้ว
อ๋อครับครับคาน ครับ อืม ครับแล้วทำไมถึงวันนี้เห็นผมมาเห็นยืนได้เลยเป็นทางดูหน่อยดิเป็นแบบไหนที่
อ้าวเขา
ยายได้กินนะ
เอายาเอาขวดไป
ไม่มีแล้วเขายึดขวดไป
ไม่มีแล้ว
แล้วนี่
แล้ว
อ๋อเขาเอาขวดไปแล้ว
อยากได้ตามไปเอา
เขายืมไปแล้ว
อ๋อขวดอยู่หน้า
เขาจะ
อ๋อ
บ้าน
อยาก
ซื้อ
ในร้านเสริมสวย
ได้ตามไปเอาดิ
จำ
นะเอาขวดนมมาให้ดู
จำขวดมันได้หรือเปล่า
อยากได้ตามไปเอา
ได้
เหรอรสชาติเป็นยังไง
ดิ
อร่อยไหม
อร่อยหวานดี
อร่อยหวานดีเอาแล้วกินไปกี่วัน
โหลนึงนะลุงเหลงโหล
กินอยู่
กิน
7 วันนะ8
นึงนะ
วันนะน้องเนี่ยน้อง
กิน 7-8 วันเหรอ
ได้มั้งเนี่ยเนาะ
คงจะได้มั้ง
7-8 วันได้
เออแล้วเป็นยังไงคะเนี่ย7-8 วัน
มันก็ค่อยชั่ว
มันรู้สึก
รู้สึกเดินเหยียดตีนเหยียดเดินได้นะ
เอียดได้เนาะ
เอาเอียดอีกแล้วนะ
อ้าวเอาเลยเหยียด
มารยาทอีกแล้วยาย
ครับครับไม่เป็นไรโอ
ไอ้ข้วดนั้นมาด้วยนะลุงเหลง
ครับไม่มีใครนั่นหรอก
มารยาทอีกแล้ว
เหยียดขาได้
เอียดได้เดิน
ไปหน้าบ้านมีเรื่องที่ขวดนั้นน่ะ
ยืนได้
ได้ เอ๊ะไปตรงไหนได้เว้ยเนี่ยเนาะยังว่าฮะไปเรื่องกูจะลงไปสั่งป่าหน้าบ้าน
อืม ไปถางป่าหน้าบ้าน
ทีนี้ก็บอกว่า เนี่ยหนังสือไม่ค่อยเห็นนะไม่ได้ใส่แว่น
อ๋อเนี่ยครับกินวันละกี่ครั้งเนี่ยยายกินวันละกี่ครั้ง
ถึงเช้าเย็น
กินเช้าเย็นนะมันจะมีแก้วเล็กๆใช่ไหม
มีแก้วลูกเท่านี้เขาให้มา
อ๋อครับ กินไป ประมาณ7 วัน
7 วัน 8 วันนั่นนะ
7-8 วันอาการปวดแล้วลุกเดินได้
เดินได้
จากเมื่อก่อนต้องคลานไปห้องน้ำใช่ไหม
ไม่คานนะเมื่อก่อนคานสิ
เดี๋ยวนี้เดินเลย เดี๋ยวนี้เดิน
คาน ไม่คานเนาะก็เช็ด
เอาลองยืนให้ดูหน่อยดิว่ายืนได้ไหมเอายืนเอาแล้ว
ได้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 
โอ้
แข็งแรงด้วย
ได้
เอานะเอายืนได้แล้วเอาลองเดินสัก2-3 ก้าวได้เดินได้ไหมครับเนี่ย
เดินได้ยังไงก็ไปได้ลูกยัง
เอาเดินได้นะ
เอาไปเหยียบของเขา
ไงก็ไปได้
เอาเดินกลับมา
โอ้ยแล้วเห็น
โอ้เห็นโอ้ชัดเจน
จ้า
แน่ครับเดินได้
เดินได้ ไปได้
โอ้เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
พาไปตัดผมมาน่ะ
เก่งนะ